สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินติดถนนใหญ่นะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ติดลำน้ำแม่น้ำฮาวค่ะ ทำเลที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนหลวงเส้น 1095 ค่ะ เป็นทางขึ้นปายนะคะ ใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งค่ะ ทั้งอุทยานแห่งชาติน้ำตกหมอกฟ้า น้ำพุร้อนโป่งเดือด ห้วยน้ำดังนะคะ แล้วก็เป็นย่านรีสอร์ทบ้านพักโฮมสเตย์ร้านกาแฟค่ะ ตั้งอยู่บนตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่ตั้งห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 60 กิโล ถ้าจากถนนเส้น 107 เชียงใหม่แม่ริมนะคะ ขึ้นมา 15 กิโลค่ะ ลักษณะที่ดินนะคะ ด้านหลังติดภูเขาค่ะ วิวเขาล้อมรอบเลยนะคะ ด้านหลังก็จะติดลำน้ำแบบนี้ค่ะ เป็นแม่น้ำฮาวนะคะ ไหลมาจากข้างบนค่ะ จะมีน้ำตลอดปี ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหน้าติดถนนหลวง 38 เมตรค่ะ ส่วนด้านหลังติดลำน้ำ 35 เมตรนะคะ ลึกประมาณ 90 เมตรค่ะ เป็นลักษณะที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้า ราคาไม่แพงเลยนะคะ ที่ดินเกือบ 2 ไร่ขายเพียง 3.5 ล้านค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ